อะไรกะเพราไหม กะเพราไหม เดี๋ยวเลี้ยงจริงนะเนี่ยกินอะไรเดี๋ยวเลี้ยง กะเพราหมูสับไหม กะเพราหมูสับไหม เท่าที่ทราบมาเจ้าที่ตำรวจจราจรใช่ไหมครับเขาแจ้งว่า มีเหตุ รถยนต์ตู้อาพาธ
อืม
ขับชนแบริเออร์ที่บริเวณหน้าเซ็นทรัล
ครับ
ครับแล้วก็ได้นำตัวมาเพราะว่ามีอาการเมาสุรา
อืม ครับ
ครับก็ได้ทำการเป่าวัดแอลกอฮอล์แล้วก็เนื่องจากผู้ขับขี่เนี่ยมีอาการบาดเจ็บก็เลยได้พาตัวไปส่งที่ โรงพยาบาล
อืมครับจากการพูดคุยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็คนเมาอ่ะพี่ทั่วไปของคนเมาก็คือมีอาการเมาสุรา
อืม อืม
สติสัมปชัญญะก็
อืม
คนเมา
คุยรู้เรื่องไหม
คุยรู้เรื่องนะผมว่าคุยรู้เรื่องแต่เขาก็นั่นแหละคนเมาก็จะมี อะไรอย่างนี้นิดนึง
อืม
คุยยากนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
ครับอืมจากที่เห็นตอนที่เราคุยกับเขาคือเหมือนใจเย็นมากเลย
ตัวผู้เสียหาย
ตัวเจ้าหน้าที่อะครับ
ไอ้ตัวคน อ๋อเจอเป็นประจำครับอย่างนี้เจอเป็นประจำเรื่องปกติ
ครับอืมอืมอืม
ครับไม่มี
ครับให้เขาไม่อาละวาดให้เขา
ก็คุยกับเขาดีๆอะพี่เขาก็ไม่มีอะไรถ้าเขาคุยไม่ดีก็
อืม
จริงๆคือคนพวกนี้ถ้าเราคุยกับเขาดีๆอะผมว่าเขาไม่ค่อยมีอะไรนะ
อืม
บางคนโมโหเนี่ยเราก็ให้เขานั่งดื่มน้ำแป๊บหนึ่งก็ใจเย็นละ
อืมครับเบื้องต้นนี้พาตัวเขาไปตรวจร่างกายแล้วทำยังไงต่อครับตรงนี้
ไม่มีอะไร เดี๋ยวตัวร่างกายก็คงต้องมาดำเนินคดีต่อ
อืม
ครับถ้าเดี๋ยวติดต่อญาติให้ญาติมารับทราบด้วย
อืม
ถ้าประกันตัวก็ว่ากัน
โอเคครับ
ว่าฉันนะ